ทำบุญน่ะดีฮะผมเห็นด้วยแต่ทำเพียงให้พุทธศาสนายังคงอยู่ดำรงอยู่ และฝากไว้ในประการสุดท้ายเรื่องนี้สำคัญมาก วิธีสอนที่ดีที่สุดคือการทำให้ดูท่านประธาน ผมเนี่ยหมาดๆเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เพิ่งไปวัดชลประทานรังสฤษดิ์ท่านประธานรู้จักใช่ไหมฮะ
ครับ
หลวงพ่อปัญญาสมัยก่อนเป็นเจ้าอาวาสท่านมรณภาพไปแล้ว
ครับ
วัดนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเวลาไปงานศพนะฮะไม่ต้องเอาหรีดไป วัดนี้บอกเลยว่าไม่ให้เอาหรีดไป เพราะฉะนั้นพอเอาหรีดไปท่านประธาน อย่างท่านสมภาคไปเอาหรีดไป ต้องมีชื่อ สมภาคชูโชติ เอาหรีดกระจอกสักไปได้ที่ไหนล่ะ มันต้องอย่างน้อย1,000 บาทขึ้นแล้วท่านวสุจะยอมเหรอ หน้าใหญ่กว่าอีก 2,000 แล้วถ้าท่านเสน่ห์ไปเฮ้ยเจอรุ่นน้องอันนี้1,000อันนี้ 2,000 ท่านเสน่ห์ยอม 5,000 หลีด อยู่3 วันสวดจบ3 วันเลิกสวดแล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ สับเปลือขนไปหลังวัดเหนื่อย ได้บุญไหมฮะด่าไปด้วยแบกไปด้วยแรงพวงใหญ่มาก แล้วก็กลายเป็นขยะทำไมไม่เอาเงิน1,000 2,000 5,000 หรือ10,000นะ แม่คุณหญิงคุณนายพวงหลีดแพงๆอ่ะทำไมเอาไปไม่เอาไปให้โรงพยาบาลไปทำบุญที่เด็กกำพร้า นะฮะหรือเอาไปรักษานายกที่ตะกละตะกราม จนกระทั่งสำลัก นะวัดเนี่ย เดี๋ยวนี้นะถ้าท่านเสน่ห์เคยวัดไปวัดชลประทานตอนนี้นะจะมีตึกประมาณ 4-5 ชั้น ชั้นหนึ่งจะมีประมาณ10ห้องทั้งตึกเนี่ยมี10ห้อง แต่ละห้องก็เป็นห้องไม่ใหญ่ฮะ ห้องเล็กๆๆติดแอร์ เงียบ ไม่เหมือนวัดนอกๆมีศาลาเปิดโอเพ่นเวลาถ่ายรูปหมู่เฮ้ยญาติฝั่งไหนวะมี4ขานั่ง อย่างเงี้ย ไม่มีฮะแล้วนี่เราฟังเทศฟังธรรมเงียบ แอร์เย็นมีสมาธิ พระท่านจะเทศก่อนท่านประธาน เทศหนึ่งกัน อันนี้ผมบอกให้นะแล้วเป็นเหมือนกันทุกศาลา นะเทศหนึ่งกันเทศง่ายๆเข้าใจง่ายว่า คนทุกคนต้องตาย เกิดแก่เจ็บตายให้เห็นเลย ตายแล้วไปไหน ท่านจะสอนเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง 4-5 นาที ส่วน พระที่นั่งเรียงอยู่ก็นั่งฟังด้วยแล้วสวด เหมือนทุกวัดที่เราไปฟังมา แต่สวดจบเดียว สวดจบเดียวพระเทศจบหนึ่ง พระสวดอีกหนึ่งจบจบแล้ว ปิดกลับบ้านไม่ต้องมีใครเฝ้าศพไม่ต้องเล่นไฮโลเฝ้าศพ ไม่ต้องเล่นป๊อกเด้ง ป๊อกศพสะดุ้ง นอนไม่สบายมึงมาบล็อก8บล็อก9กันอยู่เงี้ยไม่ได้ นะแล้วสวดจบเดียวบางคนบอกทำไมสวดจบเดียวเคยฟัง3จบท่านประธานลองคิดตามผมนะนี่พระไม่ได้บอกเราผมคิดเอง ถ้าจบเดียวฟังรู้เรื่องก็รู้เรื่องใช่ไหม จบเดียวเรามีสมาธินี่ แต่ถ้าฟังไม่รู้เรื่อง จบเดียว2จบ3จบยังไงก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
มันไม่รู้เรื่องตั้งแต่จบแรกแล้ว
ใช่ แล้วมึงจะฟังทำไม3จบ งั้นจบเดียวกลับบ้านปิดศาลาทุกอย่างประหยัดหมดแอร์ปิดไฟปิดเนี่ยผมชอบมากเลยวัดนี้ วัดชลประทานไม่มีดนตรีไม่มีปี่พาทย์ไม่มีมหรสพไม่มีจุดดอกไม้ไฟเรื่องบินเรือรบยิงกันเหมือนดีใจที่โคตรง่าวตายอ่ะ ไม่มีห้ามมีเด็ดขาด จุดธูปยังให้ไม่ให้มีควันเลยเพราะเป็น
ธูปไฟฟ้า
ธูปไฟฟ้าเทียนไฟฟ้ากดได้รีโมทนะ ขอเชิญท่านสมภาคเป็นประธานจุดธูปจุดเทียนมิงมิงติด ไม่ต้อง รำคาญด้วย
ละ
นะฮะ
ตายแบบไหนก็ทำเหมือนกันหมด
ทำเหมือนกันหมด
มีสำลักต้มยำกุ้งตายไหมครับ
<laughs> ไม่นานเนี่ยฮะอาจจะได้ช่วยกัน นะผมขอเป็นเจ้าภาพคืนแรกเลย นะแล้วไปวัดต่างจังหวัดคิดว่าเอ้ยญาติตายโศกเศร้าไม่ได้โศกเศร้าหรอกที่นั่งน้ำตาไหลอ่ะควันธูป แต่ที่นี่ไม่มี ห้องติดแอร์สงบเรียบร้อยนะฮะอาหารเลี้ยงนะฮะแต่เลี้ยงในที่เดียวกัน เจ้าภาพให้เงินมาเลี้ยงเหมือนกันเมนูเดียวกันไม่ต้องมาแข่งขันกันว่าเฮ้ยเจ้านี้รวยกว่าหูฉลามเจ้านั้นกระเพาะปลาเจ้านี้เขียวหวานขนมจีนไม่ต้อง ก๋วยจั๊บก็ก๋วยจั๊บเหมือนกัน ข้าวต้มกุ้ยก็กุ้ยเหมือนกัน เองจะยิ่งใหญ่มาจากไหนเองมาเป็นกุ้ยด้วยกันในห้องนี้ เลี้ยงข้าวต้มกุ้ยก็กุ้ยเหมือนกัน เพราะที่นี่เน้นเรียบง่ายสมถะประหยัด แล้วอยู่อย่างที่แบบพระควรจะอยู่ คนควรจะอยู่ทำศพเพื่อให้รู้ว่าคนเกิดมาแล้ว ก็ย่อมแก่ย่อมเจ็บและย่อมตายเมื่อย่อมตายก็มีคนทำให้แบบรู้สึกว่า ทุกคนเข้าใจถึงว่าชีวิตมันเป็นแบบนี้ วัดดีๆยังมีฮะ ประเด็นในวันนี้อาจจะว่าพุทธเสียหายเยอะแยะมากมายแต่ผมบอกให้ว่า พุทธให้ดูที่คำสอน พระสงฆ์เป็นแค่ ดำรงคงอยู่เพื่อให้คำสอนยังคงอยู่และถ่ายทอดอย่างถูกต้องเราในฐานะคนพุทธต้องเลือกฮะเรากินอาหารเรายังเลือกได้เลยว่าอันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อย อันนี้รสชาติดีอันนี้รสชาติไม่ดีเราเป็นมนุษย์ที่มีสติมีปัญญาเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้เป็นฮะว่าจะเสพอย่างไหนที่คู่ควรแต่ปัญญาที่เราควรสดับด้วยความเคารพครับ
ขอบพระคุณครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพนม ปีย์เจริญนะครับ เราจะเห็นได้ว่าวัดมีจำนวนมากนะครับวัดส่วนใหญ่เป็นวัดที่ดีอยู่นะครับ ฟังแล้วทำให้เกิดความหวังที่ดีกับชาวพุทธได้นะครับ